แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะอัปเดตคนละครึ่งเฟส3ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3คนเก่าคนใหม่ทำไม่เหมือนกัน เช็คช่องทางและวิธีลงทะเบียนได้ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลิปนี้รวมช่องทางและวิธีลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3นะคะ ทั้งสำหรับคนเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส1และคนละครึ่งเฟส2และคนใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อนนะคะ พรุ่งนี้ 14 มิถุนายน 2564 ดีเดย์ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3เพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยา 3,000 บาท แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงโควิด -19 โดยครั้งนี้เยียวยาครอบคลุม 31 ล้านคน โดยแบ่งเป็นกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 มาแล้ว 15 ล้านคน และกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาอีก 16 ล้านคน ซึ่งทั้งสองกลุ่มมีวิธีการรับสิทธิ์และช่องทางที่แตกต่างกันออกไป โดยแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบนะคะ 1 กลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง ช่องทางรับสิทธิ์คือแอปเป๋าตังนะคะ วิธีการรับสิทธิ์ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่ต้องกดปุ่มรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 2 กลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อน ช่องทางรับสิทธิ์ก็คือ www.konlakhrueng.com หรือแอปเป๋าตัง วิธีรับสิทธิ์ต้องลงทะเบียนใหม่ โดยการลงทะเบียนรับสิทธิ์สามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทาง 1. ลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com เลือกเมนูลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชน 2 ช่องทางที่ 2 คือ ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังพร้อมผูก G Wallet กดแถบโครงการคนละครึ่งสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการ หรือมาตรการรัฐที่ใช้แอปเป๋าตัง หมายเหตุสามารถเปลี่ยนแปลงการลงทะเบียนได้ 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนไปใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 เวลา 22 นาฬิกา เงินคนละครึ่งเฟส 3 ได้วันไหน สิทธิ์ใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส 3 วงเงินรวม 3,000 บาทต่อคนจะไม่ได้รับเป็นก้อนเดียว แต่จะมีการแบ่งโอนเข้าเป๋าตัง 2 รอบ รอบแรก เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 64 จำนวน 1,500 บาท รอบที่ 2 ตุลาคมถึงธันวาคม จำนวน 1,500 บาท ทั้งนี้สามารถใช้จ่ายได้จนถึง 31 ธันวาคม 64 ซึ่งเป็นวันสิ้นสุดโครงการเท่านั้น หากมีคำถามเกี่ยวกับการลงทะเบียนคนละครึ่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง การลงทะเบียน และการใช้งานแอปเป๋าตังที่ 021111122 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ